ข้อที่ 27 นะครับ อัตราทดเกียร์เป็น 1.25 และเฟืองตามมีฟัน 50 ซี่ จำนวนฟันของเฟืองขับของเกียร์มีจำนวนกี่ซี่นะครับ ความสัมพันธ์ก็คืออัตราทดเกียร์ เท่ากับอะไร เฟืองตาม ส่วนด้วยเฟืองขับ โอเค โจทย์กำหนดอัตราทดเกียร์มา 1.25 นะครับ เฟืองตามมี 50 นะครับ โจทย์หาเฟืองขับ ตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ คูณไขว้ย้ายนี้ขึ้นไปย้ายนี้ลงมานะครับ เฟืองขับ เท่ากับ 50 นะครับ หารด้วย 1.25 นักเรียนหารเลขเป็นนะ ได้เท่าไหร่ ได้ 40 นะครับ 40 ซี่ ตอบข้อที่ 2 ถัดมาข้อ 28 ไม่ยากนะ ถ้าอัตราทดเกียร์เป็น 2.45 และเฟืองขับมีฟัน 20 ซี่ จำนวนฟันของเฟืองตามของเกียร์มีจำนวนกี่ซี่นะครับ อัตราทดเกียร์ เท่ากับเฟืองตามนะครับ ส่วนด้วยเฟืองขับ โจทย์กำหนดอัตราทดเกียร์มาเป็น 2.45 เฟืองขับเท่ากับ 20 ซี่ใช่ไหมเฟืองตามต้องการจะหา เฟืองขับอยู่ข้างล่างนะคือ 20 ย้าย 20 ขึ้นไปคูณนะครับ จะได้ 2.45 คูณกับเท่าไหร่ คูณกับ 20 ก็จะได้จำนวนเฟืองขับมา ตรงนี้คิดเลขได้เท่ากับ 49 นะครับ ตอบข้อที่ 3 นะครับ